ขับต่อไปนะคะก็จะเป็นการวางแผนการเงินเพื่อการเกษียณนะคะโดยทั่วไปเนี่ยวัยเกษียณเราจะหมายถึงผู้ที่มีอายุตั้งแต่55-60ถึง60ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้ทํางานประจำแล้ววัยเกษียณเป็นวัยที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณจึงเป็นผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะไม่มีรายได้ประจำค่าใช้ใจ่ายหลักที่เกิดขึ้นก็คือรายจ่ายประจำวันและค่ารักษาสุขภาพ ซึ่งเป้าหมายทางการเงินส่วนใหญ่ก็คือมองหารายรับเพื่อน,นำมาใช้จ่ายประจําวันอย่างเพียงพอในบ้านปลายชีวิตหรือวางแผนเพื่อส่งมอบทรัพย์สินไปให้ลูกหลานส่วนใหญ่รายรับของวัยนี้ก็จะมาจากเงินบำเหน็จบำนาญเงินออมและผลตอบแทนจากการออมและการลงทุนตั้งแต่อยู่ในช่วงวัยทำงาน การวางแผนการลงทุนเพื่อเพิ่มรายได้ในวัยเกษียณก็จะเน้นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเพื่อรักษาเงินต้นให้ปลอดภัยและสร้างผลตอบแทนที่แน่นอนและสม่ำเสมอการวางแผนเพื่อการเกษียณเป็นการวางแผนการออมและการลงทุนระยะย,ยาวก่อนเกษียณเพื่อนําเงินที่ออมก่อนเกษียณไปลงทุนต่อยอดเงินออมที่นำไปลงทุนให้เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเงินตามเป้าหมาย เพื่อจะนําไปใช้ใจ่ายในช่วยัยหลังเกษียณเพราะหลังเกษียณผู้ดูแลผู้สูงอายุอาจไม่สามารถหารายได้มากเท่าไรายได้ช่วงก่อนเกษียณการวางแผนเกษียณมีความสําคัญและจําเป็นสาหรับทุกๆคนยิ่งสามารถวางแผนเกษียณได้เร็วมากเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงและอิสรภาพทางการเงินเร็วขึ้น การวางแผนเกษยียณก็ถือเป็นเรื่องสําคัญอย่างยิ่งสําหรับทุกคนเพราะทุกคนมีช่วงชีวิตทั้งในช่วงทํางานและช่วงชีวิตหลังเกษยียณที่ไม่ได้ทํางานดังนั้นการวางแผนเกษยียณจึงเป็นการวางแผนการออมและการวางแผนการลงทุนเพื่อให้มีเงินใช้ได้อย่างเพียงพอในช่วงชีวิตหลังเกษยียณสิ่งที่ต้องกังวลในวัยเกษยียณก็คือรายได้ลดลงแต่ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลและค่าครองชีพสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ค่ารักษาพยาบาลสูงขึ้นเพราะสุขภาพของผู้ดูแลผู้สูงอายุที่เสื่อมถอยลงตามวัยที่มากขึ้นในขณะที่ค่าครองชีพสูงขึ้นเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจคำถามก็คือผู้ดูแลผู้สูงอายุจะวางแผนเพื่อการเกษียณอย่างไรให้มีเงินใช้จ่ายไปตลอดช่วงสุดท้ายของชีวิตคำถามต่อไปก็คือว่าเมื่อถึงวัยเกษียณเราควรจะมีเงินมากเท่าไหร่จึงจะพอกินพอใช้ไปจนสิ้นอายุไขแล้วก็ จะใช้ชีวิตแบบไหนหลังเกษียณและณนะปัจจุบันขณะนี้เนี่ยเราเก็บเงินไว้ใช้ในยามเกษียณได้เท่าไหร่แล้วไม่ว่าบุคคลจะอยู่ในช่วงไวัยไหนเพศหญิงหรือเพศชายทำงานอาชีพใดก็ควรที่จะมีการวางแผนการเงินเพื่อการเกษียรล่วงหน้านานๆผู้ด,ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในวัยต่างๆกัน มีประสบการณ์ในการทำงานดูแลผู้สูงอายุมากน้อยแตกต่างกันบางคนก็เพิ่งเริ่มต้นทำงานบางคนก็ทำงานมานานพอสมควรบางคนก็ทำงานมานานมา,นา,นมากหลายปีเงินเดือนรายได้ก็ย่อมแตกต่างกันรวมทั้งพฤติกรรมการใช้จ่ายพฤติกรรมการออมและการลงทุนอย่างไรก็ตามไม่ว่าผู้ดูแลผู้สูงอายุจะอยู่ในช่วงอายุใดมีรายรับและการใช้จ่ายและฐานะทางการเงินระดับใดผู้ดูแลผู้สูงอายุทุกวัย ควรมีการวางแผนทางการเงินเพื่อการเกษียณ เพื่อที่หลังจากไม่ได้ทํางานดูแลผู้สูงอายุแล้วจะได้มีเงินใช้จ่ายอย่างพอเพียงในการดํารงชีวิตอย่างมีคุณภาพและมีความสุขหลังเกษียณเนื่องจากการวางแผนเพื่อการเกษียณเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนการเงินดังนั้นลําดับขั้นตอนการวางแผนเกษียณเนี่ยของผู้ดูแลผู้สูงอายุทุกวัยนะคะก็มีความคล้ายคลึงกับการวางแผนการออมและการวางแผนการลงทุนก็คือขั้นตอนการวางแผนเกษียณก็จะประกอบด้วยเราก็ต้องรู้จักตัวเองรู้จักการเงินของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มากําหนดอายุว่าเราจะเลิกทํางานเมื่อไหร่นะคะเรากําหนดอายุที่จะเกษียณไม่ทํางานนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาประมาณค่าใช้จ่ายหลังเกษียณอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกว่าเราจะดําเนินชีวิตแบบไหนนะคะจะอยู่แบบไหนจะอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะหลังจากนั้นเราก็มาตรวจสอบดูว่าไอ้เงินออมที่เราออมออมไว้เนี่ยตอนที่เรายังทํางานอยู่เนี่ยนะคะเรามีอยู่เท่าไหร่ที่จะเอาไปใช้นะคะตอนที่เราเกษียณแล้วหลังเกษียณนั่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาประมาณ,มาณการว่าเงินออมย <c oughs> ังขาดอยู่อีกเท่าไหร่นะคะที่จะต้องมีเพื่อที่จะได้ใช้จ่ายหลังเกษยียณอย่างปกติอย่างมีคุณภาพอย่างมีความสุขนะคะหล <c oughs> ังจากนั้นเนี่ยเราก็มาวางแผนการออมเงินเพิ่มแล้วก็วางแผนการลงทุนหลังจากที่ได้วางแผนการออมแล้วก็วางแผนการลงทุนแล้วเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้อย่างเคร่งครัดนะคะ แล้วเราก็จะต้องสุดท้ายนี่เราก็ต้องมีการตรวจสอบทบทวนนะคะว่าไอ้แผนแผนการเกษียณเนี่ยที่เราทำเอาไว้เนี่ยมันมันเป็นไปตามเป้าหมายหรือเปล่านะคะหรือว่าต้องปรับเปลี่ยนแผนการเงินเพื่อการเกษียณเนี่ยเพราะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยสภาพสภาวะเศรษฐกิจและก็ทางสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปซึ่งมีผลกระทบต่อการลงทุนการออมของเรานะคะ